Bury the light deep within. Cast aside, there's no coming home. We're burning chaos in the wind, drifting in the ocean all alone.
เฮ้อ อย่างนั้นเหรอ โอ้โหท่ามโกงนี้นี่วะ
เฮ้ยผมเลือดน้อยบอยแชมป์เว้ย
อ๋อโอเคใช่ไหม
<laughs> นั่นน้อยพอไอ้แชมป์ดีมากไอ้แชมป์ เฮ้อ เอื้อ เอื้อ
ไม่มี damage เลย เหมือนแค่ไว้ไล่ออกเฉย
ลูกนี้ หลบได้ ห้ามหันสรรพสิ่ง มาขัดเพลงของข้าผู้นี้
ซันก็อดเฮด
โอ้
แย่
<laughs>
อุ้ยอุ้ย เชี่ยมันแย่ข้าง
เฮ้ยแข่งแค่ข้างเดียวเฮ้ย
ไอ้ชาร์เจอร์นี่มา เฮ้ยเคียวชิกิมุราสกิ
อ่าเออผมไม่เคยได้เลย
เฮ้ย
อะไรอ่ะ
อย่าแพ้เขานะซาโตรุเฮ้ยเชนซอโชจิ อย่างนี้นี่เองเข้าใจแล้ว ช่างเขาเสร็จจริง เฮ้ย เฮ้ยชาร์เจอร์ ไม่โดน
เย่ว่ะมันคือท่าเลย
เฮ้ยสู้ๆนะทุกคน
อืม อืม อ่อนแอเสียจริง เป็นถึงเชนโซแมนแต่กระจอกว่ะ <laughs> เฮ้ยไอ้งอ
อุ้ย
เต้นที่อะไรมึง <laughs> เต้นที่อะไรมึงงอ เฮ้ยเฮ้ยระวังระวัง <laughs> หลังเข้าหลังเข้า ไปละ
อุ้ย
<laughs> โดน
เอา
อย่างนี้ได้ไหม
ไปเว้ย
พลังสามารถอะไรกัน
โทรศัพท์ไม่ใหญ่นี่
เออบัตเตอร์คือ
หมูเป็นสาม เฮ้ย
โอ้ยเปิดล่างสองพัน
อุ้ยอุ้ย มันวิ่งมาใส่มันเลย
เออยังไม่ได้ทำอะไรเลย
เฮ้ยมีคนบ้า ข้าง
ไอ้คนมาเกม
เดี๋ยววะ
เอ้ย ทำไม
เฮ้ยมัน
อย่าขยับ
อ่า
มีเส้นหนึ่งมันมีเส้นหนึ่งชื่อว่าไอ้นี่บบูเลต
ตายซะ เฮ้ยมีด้วยเหรอ
เออแปลกกว่าเรานี้ไอ้นี่บบูเลตเฮ้ย
ไหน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 ลงมาลงมาลงมา
เฮ้ยมันต้องเก็บมาโม่มันต้องเก็บมาโม่
เอาไม่ใช่ดิไอ้แชมป์นี่หว่า
นี่มันต้องเก็บมาโม่ด้วยปืนเฮ้ย
ไหนอ่ะ
ตรุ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 
นี่อยู่นี่อยู่นี่ขอร้องหน่อยอันนี้ของใหม่อันนี้ของใหม่ขอร้องหน่อยขอร้องหน่อยขอร้องหน่อย เฮ้ยมันตีเพื่อเก็บมาโม่อะผมไม่รู้คืออะไรนะจะแปลงร่างได้
เก็บดิเก็บดิ
เฮ้ยอันนี้นี่ดู
ตรุตรุไอ้
เฮ้ยไอเกมนั้นนี่พี่ไอเกมนั้นน่ะไอเกมนั้นน่ะไอเกมนั้นน่ะ
เฮ้ย ไอ้เกมไอ้เกมจะโดดไอ้เกมโดดเหรอ
ไอเกมที่มันต้องบินบินอ่ะ
อ๋อ เฮ้ยอันนี้ก็
เฮ้ยพี่มันต้องเก็บมันเนี่ยขอเก็บแป๊บนึงนะ
เฮ้ยอะไรอ่ะ
อ๋อนี่ไงมันต้องเก็บอันนี้ <laughs> เฮ้ย
เฮ้ย มาก่อน
จ้า
<laughs>
เฮ้ยท่านี้ดี พี่ฟังเพลงพี่ฟังเพลงดิพี่ฟังเพลงดิ
เพลงอะไร
เฮ้ยโอ้ย
เป็นกออื่นดีพวกมนุษย์
ลงมาข้างล่างสิสึกุนะ
ไปละ อะไรเลย
เฮ้ยไอ้ที่มันมีท่าไอ้สไปเดอร์แมนปะไอ้สไปเดอร์แมนนี่ด้วย ไอ้ตื้อดื้อดื้อดื้ออ่ะ
สายกายภาพอ่ะมึงอะ
เดี๋ยวผมขอลองท่านี้หน่อย
อะไร
ผมขอลองท่านี้หน่อยพี่
ลงข้างหลังนะ เฮ้ยดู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  ไอ้ซาตาลอ ไอ้โกบาบอลระเบิดที่จุดพิกัด A50
กระจอกอ้า
โอ้โห
โอ้ยของมันหนักจังเว้ย
เฮ้ยผมได้ท่า โน สุโกวะ ดาโน เทเน่
ฮะคิดว่าแกเป็นผู้ใช้ดาบคนเดียวด้วยไง
เฮ้ยเอาว่ะ
คิดว่าแกเป็นใคร
เพราะฉันคือเรนโกคุเคียวจูโร่ไอ้น้อง
ฉันมีชื่อว่าโฮจิคุชิโนะ มง เจอกันพี่
เฮ้ย